ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็อยู่กับเกม Attack on Titan ไอ้เหี้ยแม่ โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์ตาลาแคทเกมมิ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Attack on Titan นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณบีมโอ๊ย คุณอยู่กับคุณบีมเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ ใน map ของเขตทอสนะ เอ้ย ในเขตของกำแพงวอลมาเรียหรือเปล่าวะ น่าจะอยู่ในเขตชิกันชิน่านะครับ ซึ่งมันเป็น map ที่เอเลนโดนบุกนะครับเท่าที่จำได้ เอ้ย มันเป็นเขตทอสดิ เออ ไม่ใช่ map ชิกันชิน่า
ไม่รู้มันเกิดแล้ววิปริตด้วย
คือคือก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ เรา เราจะมาดูความสวยงามของ เกมนี้นะครับ เขาทำ เออ เขาเรียกว่าอะไร ผู้คนนะครับ ก็คือ นี่ครับ <laughs> นี่คือผู้คนของเราที่กำลังอพยพอยู่นะครับ <laughs> เราต้องป้องกันเขาไม่ให้ ไททันมันเดินมาถึงตรงนี้ได้นะครับ คือตอนนี้เราก็ต้อง เข้ามากันจากทางหน้าเมืองนะครับ ห้ามให้หลุดเข้าไปสักตัวเด็ดขาด แล้ววิปริตก็มาแล้วนะครับ เหมือนที่บีมกำลังจะเจออยู่ โอเคครับ มีตัวนั่งอยู่ตัวหนึ่งครับ
มันเดินไปแล้วไม่สนใจกูด้วยเฮี้ยยิง
โอ้โห มันจะเดินไปตรงที่มีประชากร เออ ไม่
เออกดผิด
เออ โอเคครับ ตายครูครับ โอเคนะครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดนจับล่อตายห่าไป นี่นะครับ เราจะสนใจไอ้ห่าตัวใหญ่นี่ดีไหม นี่ก็คือไททันห้าสิบเมตรนะครับ หรือในการ์ตูนจะเรียกว่าไททันขนาดมหึมานะครับ โอ้โห มันมีหินลอยข้ามหัวไป
ยัง
หนึ่
ยังไม่เคยเห็นร้อยยี่สิบเมตรเลย
งร้อยยี่สิบเมตรต้องไปอ่านเอานะครับ โอ้โห ไปแล้วไปเป็นทาง
มันใหญ่ขนาดไหนวะ
มันคานอ่ะ มันตัวประมาณหกสิบเมตรนี่แหละ หกสิบเจ็ดสิบเมตรนี่แหละ แต่มันคานอยู่มันก็เลย ดูเตี้ย แต่พอมันยกตัวขึ้นมามันก็ข้ามกำแพงได้
แล้วมันยกตัว
โอ้
ยัง มันเคยยกตัวปะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น อุ้ย อุ้ย มันไปถึงไหนแล้วนะ
เออ ยังโหดอะไหนมันไม่โจมตีเราไม่ใช่หรอวะ
ไม่เว้ย ถ้าเราไปฟันมัน มันก็จะทำเรา จึ๊กจึ๊ก นี่ครับ ตายไปหนึ่งครับ
อืมอืมชอบเคยเพชร
เราก็ ฮะ บีมตายแล้วเหรอ
อืมอืม
จึ๊ก โอ้ ตายไปสอง มีตัวไหนเลยไปอีกปะ
เดี๋ยวรู้หน่อย
โอเคครับเรา
จากมุมสูงยังไม่มี
หลายคนอาจจะมองนะครับ ทำไมตัวกูไม่มีดาบนะครับ ซึ่งมันบั๊กอยู่นั่นเองครับ ตอนนี้วิปริตมันก็ทำ
เดินมาแล้วหนึ่งตัว
มันก็ทำท่า เอ้ย ชื่อแม่งเลี้ยว แม่งทำท่าเหมือนจะมองเรานะครับ
หลังพีทอีกหนึ่งตัวหน้าพีทอีกหนึ่งตัว
เช็ดเลย
ซึ่งเป็นวิปริตทั้งคู่
แล้วทำไมต้องเป็นวิปริตหมดเลยอ่ะ
อีกตัวเลี้ยวเลี้ยวอีกด้านที่พีไม่อยู่
โอ้โหเอ้ยแต่ละตัว
วิปริตตัวเล็กมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
จึก เราต้องไปกันให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งผมคนเดียวไม่น่าจะผ่านอยู่แล้วนะครับสำหรับด่านนี้ เพราะว่าไอ้บีมดันไปตั้งเวลาเป็นเวลามากที่สุดนะครับซึ่งผู้คนก็จะใช้เวลาอพยพประมาณนั้นนะครับ
อืม
เพื่ออะไรวะบีม
อืม
ตั้งเวลาแบบนั้นเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรนะครับบีมมาทางไหนอีกปะ
หน้าพีทหนึ่งตัว
ฮะ
ด้านด้านเดิมกับพีทอะ ด้านเดียวกับพีทอะมันเดินไปแล้ว
เอาเวน
ด้านเดียวกับพีทเดินไปแล้ว อืม
เฮ้ยอยู่นั่น
วิปริตกำลังเดินมาอีกสองตัว
โอ้โห สวัสดีวิปริต ไอ้พวกวิปริตผิดเพศไอ้เหี้ยตายซะเอาเชี่ยแม่งไม่ตาย
ไปด้านตรงข้ามตรงข้ามพีทหนึ่งตัวตรงกลางหนึ่งตัว
โห
ตรงกลางมันมาเร็วแล้ว
โหอีบีม
วิปริตกำลังเดินมาอีกหนึ่งตัว
โอ้ มึงเลิกคุยกับกูเลย
<laughs>
เฮ้ยจึกอุ้ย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 เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยิงไม่ถึงไอ้เหยียบมาล่อชาวเมืองกูไอ้สัตว์เอ้ยกูกันมาทั้งชีวิต
แพ้
เกิดแล้วเกิดแล้วโอ้โหลมบีม
เออ อืม
เดี๋ยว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 ต้องต้องเล่นต้องเล่น
รอดได้ไงวะ
งานเล่นต้องมาครับงานนี้ ดักหน้าประตูแล้วดูมันจะเตะประตู ประตูหลุดมาเป็นก้อนหินอันเบลเลอร์เตอร์
เออทำไมประตูมันไม่หลุดออกไปเป็นเศษประตูทำไมมันเศษก้อนหินนะ
ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นหินขนาดใหญ่ไง
หรอ
นี่ครับเราก็เจอไททันแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ อุ้ยเราไม่สามารถเดินออกนอกประตูไปได้ครับ เจอวิปริตแล้วครับตัดขามันจึกนี่ครับตอนนี้ครับเราก็ตัดขามันเล็บ
สามตัว
เฮ้ยจึก
ทุบแล้วหนึ่งตัว
มันทุบกูนี่เนี่ยเอาบีมแล้วมึงไม่ช่วยกูไง
เปล่ากูเป็นคนดู
เอา ดูเหี้ยอะไร ฮึบชึกตับตาแล้วบีม เออเราต้องช่วยๆกันเขี่ยละตับตา
ตัวเล็กมาแล้ว
เอาดิ จึ๊บอืมนั่นแหละต้องช่วยๆกัน เดี๋ยวกูตัดขาให้ เอา
ด้านหลังอีกด้วย
จึก
ระวังระวัง
ต้องการทางเข้าให้ได้หมด ถ้ากันได้หมดก็ชนะเลย อืมตัดตาแล้ว
ไปโลกวิปริต
ไอสัตว์เอ้ยตัดขาไม่ติดไปตัดตูดมันซะงั้นอะ
เอาแล้วมันเอาฟุตโดดข้ามกูไป
เออ กันด้านหน้าอย่างเดียว
โอ้ยตัวละ
อุ้ย นี่มันไอเด็กล็อกกี้ นี่มันเด็กปลาหินดูครับยืนอย่างนี้แหละครับ เอออ้าวเฮียเอาตัดตาให้ซ้ำบีมจัดการ อุ้ยโห
อุ้ยเหี้ย
ไม่ไม่สนใจอะไรเลยอะ บีมบีมเดี๋ยวกูไล่ตัวเนี้ย บีมบีมไปไล่ตัวนู้นบีม
เฮ้ยโห อะไรไม่ทันว่ะ เร็วว่ะเฮ้ยอะไรวะ
ไอตัวที่วิ่งวิ่งเนี่ยกูจัดให้
อีฟมันไปเร็ว
ทางไหนทางไหน
หน้าหน้าหน้าชาวเมือง
โอ้โหหน้าชาวเมือง พูดงั้นเลยเหรอ
<laughs> ไปแล้วลาก่อนชาวโลก
โอ้ยลาก่อนชาวโลก หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฮึดเฮีย เฮ้ยแอะ อ๋อตอนนี้บีมก็ค้างนะครับ แล้วเราจะเอาเฮียอะไรไปเดฟไททันตัวเดียวครับ
เดี๋ยวมา
ปีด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  พุจุ๊บ
พีสู้สู้เออเออพีสู้สู้เออ
เอ้ยไอ้เหี้ย
ทำไมหนึ่งห้าศูนย์มีสองห้องวะ
อืมดูห้องที่มีคนเดียวดิ
สามห้องแล้วมันมีคนเดียวสองห้อง
แมปโคลอสอะไรสักอย่างคอสครอสอะไรสักอย่างลองดู
มีป่าวะ ฟึบ นี่ใช่พีทปะ
อืมใช่
เฮ้ย
ฮัลโหล
อัดคลิปอยู่ เออเคน อ๋อเคนไปแล้ว พีท นี่ใช่พีทปะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเดฟอยู่เดียวไอ้เหี้ยกูคนเดียวเอาอะไรไปกันมันอะเอาอะไรไปกันมันนะโอ้โหแม่งเข้าเลนกลางด้วย โอ๊ยไอ้เหี้ยแม่งลมทับกู เฮ้ยตัวเหี้ยนี่ตัวนึงอีก เฮ้ยไอ้หนู
ทำไมมันเดินอย่างนั้นแป๊บนึง
แอมแล้วทำไมมัน กูฟันกูฟันขามันแล้วกูฟันขามันกูฟันขามันไม่ได้บีมไปกัน ทางนู้นมีปะน่ะมันมีไปทางนู้นบ้างวะน่ะ ไม่มีใช่ไหม
วิปริตมา
ไปทางไหนอ่ะวิปริตตัวนั้นอ่ะ
กลาง กลาง แบบ
มากันกันเลนกลางต่อใช่ อุ้ยมีเด็กชาวล็อกที่วิ่งเร็วมาอีกแล้วบีม มาเร็วตามมาเร็วงานนี้ต้องตัดขามันก่อน ตัดขามันให้หลบหลบหลบ
ตัด
จึ๊กเอา บีมปิดชีพในดาบเดียวนั่นแหละอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวกูตัดให้ขา ฮึจึ๊กล้มป่ะ
เหี้ยล้มด้านหลัง
ฮึ ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยเว้ยเท่าเซียนมึงติดตังกูยี่สิบเอามาคืนกูก่อน หุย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 เจ็ดจึ๊กเออ
เออ
การเล่นกลางต่อครับ มีมาอีกป่ะ
ยังยัง มาแล้วมาแล้ว มีแต่วิปริตเหรอวะ
เออมันจะยากนิดนึงเว้ย เฮ้ยจุ๊บโอ้ยดิบ วิปริตวิ่งอย่างเงี้ยฆ่าไม่ยากหรอก
บอด
โดยเฉพาะถ้าใช้ skill รีวายอะนะ เอาละว่าไปดิเอาละว่าไปดิ เอา
เอ้า
โอ้ยแม่งเลือกเข้ากลางด้วยสุดฉลาด ไอ้ไททันหัว หวย เอ
มีมี
้ย บีมแล้วใครจะไปกันด้านหน้าเอ้ย
โอ้กูโดนเข้าเต็มกลางเลยนะมึง
โอ้ยฟันวืดไปดักหน้าชาวเมืองแทนละ บีมบีมไล่ไปบีมเดี๋ยวกูไปดักหน้าชาวเมืองให้
เออไปดักตัดขาดิ
ดักตัดขาแม่งตรงนี้เลยอะ ความความรอดของการการอยู่รอดของมวลมนุษยชาติจบสิ้นแล้ว
เฮียไปดักอ่ะ
ดักอยู่ไอ้ยังรอดอยู่
ทันไว้โอ้โหไม่ตัว
ตัดขาไม่ได้ด้วย
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ลองแล้วมันตัดขาไม่ขาดว่ะบีมบีมไปข้างหลังนี่บีม ไอ้เหี้ยดาบหมดเวแล้ว เอ้ยแล้วตัวเนี้ยดาบกูหมดมันไม่มีเติมดาบด้วย เออเออขางขาง โอเคครับ
เออ
มนุษยชาติจบสิ้น
รอ
โอเค บีมมึงไปลดเวลาเริ่มเกมนี้
อืม ต้องช่วยกันออกห้อง ออกห้องไหม
บ้าออก โอเคนะครับ
ใช่ปะ
โอเคนะครับเริ่มมาแล้วก็พอเราหมดพันวิปุ๊บเราก็จะชนะเลยมั้ง คือกัน
ไม่รู้อ่ะน่าจะยี่สิบนาทีถ้าจะไม่ผิด
กันให้ได้ประมาณยี่สิบนาทีใช่โหไม่ยากมากนะ โว้ยเท่าเซียนมึงติดตังกูยี่สิบ ฮะ ดูนะครับเดี๋ยวจะมีหินอยากรู้ครับว่าถ้าเราไปยืนขวางหิน เฮ้ยบีมต้องมีคนออกห้องหนึ่งคนบีมออกแล้วเข้ามาใหม่
ตายตาย
เออเห็นไหมโอ้บีมออกแล้วล่ะ อยากรู้นิดนึงครับขอสอดรู้สอดเห็นครับ เราจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหินพันหัวไปเราจะเป็นอะไรไหม เฮ้ยเออ ไม่เป็นอะไรเลยครับ บีมเข้าได้ปะ
ก็ได้
เล่นได้ปะ
ได้
อ่ะมาลงมาข้างล่างกันกู
ทำอะไร
ตัดขาไททันอยู่
มันซ้อน
เฮ้ยโอ้ย ไอ้หน
อ้าวมันูซ้อน
อย่าปล่อยให้มันรอดเออเอาทางไหนทางกลางก็ได้ตรงนี้เนาะ
ก็ตกกลางเลย
บีม ตัดขาได้อยู่อ้าวทำไมมันเปลี่ยนมาเป็นตามคนแทนวะ จบ เฮ้ย
เพื่อ
บีมตายปะ
อ๋อไม่ตาย ไม่ตายก็รู้ว่าพี่จะตาย
ต้องใช้ดาบให้น้อยที่สุด ตัดขาให้ได้นะ ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไปเออให้มันวิ่งไป
เออ
เอ้ยเวแล้วโอ้ยเพื่อนกูตายกูตายตาม
อ่ะ
<laughs> เราจะเปลี่ยนตัวครับเราใช้ มิกุนะครับมิกุผมสีดำของเรานั่นเองเฮ้ยไวเดาเซียนเออ โอเคมิกุสีดำบังเกตกูจะไม่ไปไหนไกล อยู่ใกล้กำแพง เฮ้ยถ้าเรายืนอยู่หน้ากำแพงเราจะตายป่าวะบีมลองไหม
ตาย
มาลอง
มั้ง
อยากรู้ถ้าหินกระแทกหน้ากูนะกูจะตาย เอออ้าวตายเออ เอิ่มดูทำไมหินกระแทกแล้วศพมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เกิดแล้วก็เล่นตัวที่คิดว่าฆ่าไททันวิปริตได้ง่ายที่สุดอ่ะ
แต่เล่น มาโคมาโคคือใครวะ
อ๋อก็มาโคก็คือมาโค
ไม่รู้ว่าไม่รู้จักหน่วยไหน
คนที่โดนแอนนี่ฆ่ามั้ง
อ้าว
ก็แอนนี่มันฆ่าแล้วมันเอาอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของมาโคมาใช้
อันนี้
แอนนี่
อันนี้มันเป็น
ไททันไง
ไททันอ๋อแล้วมันใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้ไง
มันใช้ตอนออกจากร่างไททันอ่ะมันคุมพลังได้แล้วมันยังไม่เหมือนเอเลน คือมันใช่เรื่องนี้จะมาคุยตอนอัดคลิปโป <laughs> เฮ้ยจึกอุ้ย
เดี๋ยวกูไปดูมาดีกว่าง่ายดี
บีม
อะไร
มันหลุดไปแล้วตัวหนึ่งนะเพื่อน
กูเห็นแล้วกำลังไล่มัน
เฮ้ยโอ้วืด แม่งไม่คิดว่าแม่งจะดิฟ บีมดักข้างหน้าไปตัวเนี้ยถ้าดักไม่ไหวก็แค่แพ้ ฮึบกูดักตัดขาให้
ตัดดิ
เอ้ยเอาเหี้ยนี่มันตัดเล็บ <laughs> คือถึงเวลาที่มวลมนุษยชาติจะจบสิ้นอีกครั้งแล้วใช่ไหม
ถ้ามันดูแปลกๆว่ะ
เออลม ลมไหมลมไหมอ้ายเย้ย
ไปเปลี่ยนด่าน
เฮ้ยจึ๊กไอ้เหี้ยเต็มเต็มคออ่ะ
ไม่ตายใช่ไหม
แม่ง
คนไม่ตายจ้ะ
ไปแล้วเว้ยเท่าเทียน ฟีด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  แม่งโคตรจะเก่งอะตกลงมาตรงพื้นไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ห้องหนึ่งสองสามสี่รหัสหนึ่ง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 
คน เอาสร้างห้องใหม่แล้วเหรอโอเคโอเค
เหมือนเดิม อืม
นี่ครับด่านไหนกะ
ธรรมดา
หนึ่งสองสามสี่ รหัส อ้าวนี่ไม่ใช่ เข้าไปเซฟ โอเคครับเข้ากันมาเลย เขาเล่นโหมดธรรมดาเราจะเล่นนี่ครับส่งโมฮอคของเรานั่นเอง
เกิด
ว้าวนี่ก็คือด่านธรรมดานะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกนะครับนี่ก็เป็นด่านเริ่มต้นเลยนะครับ ใครที่สนใจจะฝึกหรือสนใจจะเล่นกับพวกผมนะครับ คอมเมนต์ไปนะครับส่วนถ้าทางคุยนะครับผมไม่คุยทางสกายนะครับผมจะคุยทางการีน่าแทนนะฮะสกาย
คารีนา
ซอรีน่าอีเอเบ
สปอร์ตเอจเก
นั่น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 ฟีฟ่า
ใช่ป่าวะ
จึ๊กนี่นะครับนี่คือสเต็ปนะครับสำหรับเด็กที่หัดเล่นใหม่นะครับก็ให้กระโดดฟันตาก่อนนะฮะ เออสำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ก็คือต้องกระโดดฟันตาก่อนและก็ค่อยอ้อมไปข้างหลังนะครับจะเดินไปหรือจะใช้
โอ้โอ้โอ้
บินได้เหรอ
เกือบ ตอนสิบสองนาฬิกาส่งสัญญาณไปแล้ว เอ้ยเอ้ย ไม่ตายสักที เอ้ย
ดูนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับที่จะแนะนำนะครับ คือให้เรากระโดดมาตรงตาแล้วก็คลิกขวาปาดเข้าไปที่ตาครับแล้วมันก็จะโวยวายมองไม่เห็นประมาณห้าวินะครับ
เฮ้อ
นะทุบเออตูมอ้าว
จุดจุดจุด
เอ่ม
<laughs> จะได้รับคนอื่นตัวเองไม่เสือกตาย
<laughs> ดูนะครับนี่คือคุณบีมนะครับซึ่งไม่ทำหาเหวอะไรเลยนะครับ มาปีนกำแพงเล่นนะครับซึ่งอยากจะออกไปสู่โลกภายนอกนะครับ เฮ้ยเร็วๆ โอเคนะครับคุณบีมตายไปแล้วนะครับ
เย่
อ้าวมันเกิดคนเดียวแล้วกูอ่ะ
เออ
อ้าวทำไมบีมเกิดแต่กูไม่เกิด เงือบแป๊บ
อืม
โอเคเกิดแล้วครับ
อืม
นี่ครับจังหวะนี้เราจะโชว์เทคนิคนะครับสำหรับใครเริ่มต้นนี่ใช้ตามผมได้นะครับ ดูนะครับยิ่ง ยิงใส่นี่ไว้นะครับแล้วกดชิปค้างนะครับเราจะได้เล่นม้าหมุนนะครับแล้วเราเล็งให้มันหันหน้าไปทางประตูพอดีโอ้โห เราจะหัวกระแทกเข้าไปแปะ
ก็จะเฟี้ยวบอกเลย
ฮะ
ก็จะเฟี้ยวบอกเลย
ดูนะครับนี่คือไททันที่น่าโง่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเรา ตัวใหญ่ไม่เท่ามันนะครับ จึกนี่ครับเราจะตัดตามันอย่างนี้ครับรอบนี้รับรองไม่มีตัวตุยหลังเราแน่นอนครับอย่าละวาดอย่างนี้นะครับมุมเดิมเด้ๆครับให้เราชี้ไปที่คอนะครับขึ้นไปและคลิกขวานะครับสำหรับคนที่เล่น skill revive นะครับ ส่วนสร้างตัวละคร